สวัสดีครับวันนี้สิพามาอั่นแล่นว่าวเด้อครับ พอดีมื้อนี้มีลมอากาศเย็นๆก็เลยสิเอาว่าวมาแล่นครับ เป็นว่าวสนูสองห้อง ไอ้ดวงนี้เป็นอันสูงเมตรห้าสิบครับ อันติดพลาสติกใส อันนี้เอาไว้ปล่อยกลางคืน อันนี้จะติดไฟพร้อมนี่ อันนี้เขาเรียกว่าไฟเส้นลวดนะครับ นี่ครับ ติดไฟอยู่ตามกรงเลยนี่ ตามกรงบาดนี้ก็เอา power bank ใส่นี่ครับนี่มันจะมีสายเสียบ power bank เสียบเข้าไปแล้วปรับได้ครับ ไฟกระพริบบ่กระพริบ ตัวนี้เอาไว้ปล่อยกลางคืนนะครับ ตัวนี้ นี่ตัวนี้สูงเมตรเมตรห้าสิบครับ นี่ตัวต่อมาก็ซ้ำกันครับ ตัวต่อมานี่ก็เมตรห้าสิบคือกัน ตัวนี้เอาไว้ปล่อยกลางเว็นครับนี่ตัวนี้เอาไว้ปล่อยกลางเว็นสูงเมตรห้าสิบอันนี้ข้างหน้าเป็นสีเขียวนี่ตัวนี้เมตรห้าสิบตัวต่อมาสีใหญ่ขึ้นมาอีก นี่ตัวนี้ ตัวนี้สอง สองเมตรครับ ตัวนี้สองเมตร อกกลางสองเมตร นี่อกกลางสูงสองเมตร สูงท่วมหัวคนพอดีอืมอกกลางสองเมตร ปลายปีกสีออกม่นๆนะครับ เหลาม่นๆสองเมตร ตัวนี้เริ่มใหญ่ขึ้นมาอีกครับนี่ นี่สูงท่วมหัวแล้วไป ตรงปีกจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนี่เมตร เมตรเจ็ดสิบครับนี่ตัวแม่มันเมตรเจ็ดสิบแต่อกกลางอกกลางสูงสองเมตรครับ ตัวนี้ดึงผู้เดียวยังดึงได้อยู่ ตัวต่อมาครับ ตัวใหญ่สุดเลยแทนตัวนี้นี่ครับ เทียบเบิ้งกับตัวสองเมตรนี่กลายเป็นน้อยไปเลยสองเมตร ตัวนี้สามเมตรสิบห้าเส้นครับ อกกลางนี่สามเมตรสิบห้าเส้นพูนนะหอดหลังคาบ้านเป็นหอดหลังคาบ้านระยะปีก ปีกจากฝั่งหนึ่งไปอีกฝั่งหนึ่งนี่สองเมตรเจ็ดสิบเซนนะอืมตอนนี้ตัวใหญ่เลยนี่ให้เบิ้งเทียบกัน นี่ครับสี่ตัวมันนี่เสียมาไปลบมาเทียบใส่กันนี่เห็นจะจะไปเลยนี่นี่อันนี้นี่ครับสูงท่วมหัวมือยังบ่ถึงเลยอืมอืมนี่ครับให้เบิ้งเดี๋ยวมาปล่อยให้เบิ้งว่ามันสิเป็นยังไงอืมครับเดี๋ยวไปฟังเทสธนูธนูนี่เบิ้งธนู นี่สนู ไอ้ตรงหัวมันนั่นใส่หวายแล้ว ใส่หวายใบเป็นใบพลาสติกครับ เป็นใบพลาสติก มีอีกตัวนึง อันนี้ก็ใบพลาสติกคือกัน อันเป็นใบเขาเอาไว้สานตะกร้า เป็นใบเอาไว้สานตะกร้าเดี๋ยวเขาจะมาเทสเสียงธนูกัน สิประมาณนี้ ครับผมเดี๋ยวไปเทสธนูนะครับ อืมโอเค นี่ตัวนี้ นี่ใบสีดำอ่ะลองอีกอันนึง มาลองอันนี้บ้าง คือดังแน่นี่ โอเคเดี๋ยวจะไปลองใส่ อืมตัวนี้ดังดี อืม ติดสนูแล้วเดี๋ยวจะเอาขึ้นไปแลนนะ นี่ลมแห้ง อืมเบิ่งครับ ใหญ่ซ้ำใดอืมเบิ่งเอา สิดึงจากคน นี่เบิ่งเทียบกับคน <laughs> นี่ ตัวนี้ขาดตัวนี้ขาด อย่างมาปะครับ อืม เรียบร้อยธนูนี่กลายเป็นอันน้อยไปเลย อืม
ดึงว่าว
อืม
มากินซะก่อนอืดก็นึกว่าเป็นลึงเละเป็นลึงว่าว เขาแถวจะจับหางว่าวเลย เสียบตาเดี๋ยวของมากินซะก่อนนะนะ
อืมวันนี้ลมแห้งครับครับ
เร็ว
อืม
ว่าวหาโอ้ย ล่มหลาย
นี่ลมแห้งครับ
เปล่ามาก
สิดึงอยู่ว่าผู้เดียว เดี๋ยวเอาขึ้นเบิดตั้งสี่โตเลยมื้อนี้
กินซะก่อน
นี่หนูหนูจะเล่นเรื่องนี้
เออแหละ เมื่อคืนต้องสอง
แม่เราบอกเสือขาด ไม่เตี๋ยวหนูเหรอ
นะ นี่ครับ เดี๋ยวเขาจะไป ไปเทสกันบ้านนี้ อืมไปแล้วครับ ใหญ่ซ้ำใด นี่ อื้อหือล่มละ โอ้โห ขนาดแบกไปเจอล่มตัน อืมลมแห้งครับลมแห้ง นี่ จะปล่อยแถวนี้ เปียกวะ
นานาต้องไปดึงซอยกันวะ อย่าจะบินไปกับวาว
นี่ครับนี่ใส่หาง มันเสียก เสียกซ้ำนี่สิอยู่บ่ เป็นหยังว่าแต่หันหน้ากล้องมา จับหมุนอยู่หมุนอยู่ อ้าว โอ้ไม่จิก กลางจิก
ดับแล้ว
กลางอ่อนโพด
เปิดมองอันนี้บ่
เดี๋ยวเอาตัวสองเมตรขึ้นก่อนนะครับ <coughs> ตัวใหญ่สามเมตรกลางอ่อนเดี๋ยวจะเอาไปสวมก่อนเอาไปดามก่อนยังสิมาล่องไปไหมเดี๋ยวเอาตัวหน่อย ตัวนี้สองเมตร สองเมตรนี่ก็ใหญ่เติบ อืมลมแห้งครับ ไปครับ เดี๋ยวปล่อยนี่ก่อน อืมครับเสร็จแล้วไปแล้วครับไปแล้วครับตัวนี้สองเมตรขึ้นแบบสวยงามครับไปแล้วคนปล่อยคุณอืม ครับ มาแก้มือไหม หันกลางมันพับ นี่ดาม เอาไม้ไผ่หน่อยมาดามเดี๋ยวจะลองปล่อยไม้นะครับ ธนู คุณตัวหนึ่งอยู่เทิง อีกตัวหนึ่งอยู่คุณ ตัวที่สามครับนี่ตัวที่สาม เดี๋ยวจะลองมันครับ ปล่อยเสียงไปหลายเติบ ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ แล้วรอบนี้ขึ้นแล้ว ไปสายพันดึงครับ ดึงไหนวะ <coughs> ดึงผู้เดียว ไงครับ หนักปะ ลองดูนะ อู้หนักหนักเอาด้วย อู้ หนัก อู้ แหงแหงบ่ได้ใส่ถุงมือ โอ้ หนักครับหนัก
สูงก็บอกสองเมตรเท่านี้
เออ เอาหางขาดบ่ซ้ำกันบ่ สนูว่าดังครับ มึงครับ ดึงแบบแห้งครับโอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โห อือหือ ดึงแบบแห้งครับ อือหือ อือหือ โอ้ย เฮ้ยเอาเด้อเอาเด้อ ปล่อยขึ้นไปแล้วครับ ดึงแห้งครับ ตัวนี้เมตรห้าสิบนะครับ ลมแห้งครับ ปล่อยขึ้นเลยครับบ่ต้องแลน นี่เดี๋ยวถ้าลมมาเขาก็ซัดขึ้นรถ อืม ปล่อยวาวผู้เดียวครับ วิธีการง่ายๆเลยเอาไปผูกไว้ เดี๋ยวถ้าลมมาครับ ไป ไปแล้วครับ ไปแล้วครับ วันนี้ลมแห้ง